สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เออกลับมาอีกครั้งนะครับ ผม SCOTTY GOLF นะครับ นี่ก็อยู่กับเกม Harvest Moon นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปอภิมหาพระเจ้ามานานานนะครับ Harvest Moon Friends of อะไร Mineral Town หรือเปล่าครับเราจะมาเริ่มเล่นใหม่กันเลยทีเดียว กดอะไรวะ กด Z นะครับ ชื่อชื่อนะครับ ชื่อ ชื่อก็อะไรดีวะ นี่ไมค์ขาตั้งมันหายนะครับ โอ้ มันไม่ได้หายแล้วผมพังๆเอง ถือไมค์พูดอยู่ครับเนี่ย โอ้ทรมานจริง ก็นะครับ อืม เอาชื่อ เอ่อ ชื่อ คิดเล่นไม่ออกครับ งั้นผมเอาไปก็เราขาสกอตตี้นะครับ สกอตตี้ สกอตตี้ก็สกอตตี้ ตัวไหนตัว C สกอต ตี้ สกอตตี้อยู่ไหนครับผมนอ เฮ้ยเสียงเกมดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวเบาเสียงไงวะ ไม่เป็นไร ไม่เบา สกอตตี้ สตี้โอวันแรก วันแรกเกิดครับ ชื่อฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มก็ฟาร์มครับ ฟาร์มก็ฟาร์มครับ แล้วก็ ก็ฟาร์มครับ ชื่อฟาร์มก็ต้องฟาร์มครับ แล้วผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย จะปีใหม่แล้วนะฮะ ก็ เราก็ชื่อ เออ โอ้เฮดเฮดเฮดยาวเลยทีเดียว เฮด โฮนะ โฮโอครับ โฮโอ โฮโอเขียนไงครับ มีกันครับ โฮ แล้วก็เว้นวรรคครับ เว้นวรรค มีเว้นวรรคหรือเปล่า ไม่เอา โฮ โฮโน โฮโอแบบ โปเกมอนนะครับ ไม่งั้นสุนัข สุนัขก็ลูคาริโอครับ ลู แต่ว่า ลู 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 ตัวยูอยู่ไหน ลู คา ริ ริ ลูคาริโอ นี่ผม ผมเขียนสไตล์ตัวเองนะครับ อาจจะไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกแน่นอน นี่ ลูคาริโอ สไตล์ผม ผมเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่อง ผม ผมซับมั่วไปแล้วนะครับ อือหือ ซับมั่วแบบขั้นสุดยอดเลยทีเดียว อืม อันนี้ก็ปื๊ดปื๊ดไปเลย หมอนนั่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 น นอ นะครับ เฮ้ อะไรกันน่ะ Looking for someone you have fun have to change change really ว้าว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  ไปลุยกันไปลุยกันเลย แล้วก็วันต่อมานะครับ นี่ก็จะแบบมามาคุยแล้วก็จะมาแบบ จะแบบอะไรนะมาสอนเรานะครับว่าอะไรแล้วก็ขี้เกียจนะผมก็เริ่มเล่นเป็นก็ไม่ให้สอนแล้วกันนะครับ See you later นะคนนี้ก็เป็นคนซื้อของจากเรานะครับ เย่ ก็จะมาคอยแบบว่าเขาจะมารับของทุกๆห้าโมงอะไรแบบนี้ โอเคกดกดอะไรวิ่งก็กด S แล้วก็อย่างแรกครับน้ำผึ้งครับขาดไม่ได้ครับ เช้า อีกสองก็คือต้องไปหาหมาครับ นี่เจอแล้วนะครับเอาหมาไปเก็บในบ้านก่อนนะครับ เวลาฝนตกแล้วมันจะไม่สบายนะครับ ที่เองมันมีจริงก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ แล้วก็คือต้องไปเก็บสมุนไพรป่านะในการหาตังค์อย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ย อ๋อต้องดันเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้า เฮ้ยเมา พันพันหัวพันหัว ไม่นี่พันหัวไปเลย โคตรเปรียวฟ้าวจริงๆนอนนอนอีกนอนทำไมคิดก่อน โอเคนะต้องขออภัยกับเมาส์ด้วยนะครับ ก็กดอืมปืนปาดปืนปาด เก็บสมุนไพรครับสมุนไพรสมุนไพรสีฟ้าเนี่ยกินแล้วอร่อย ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นดอกไม้นะที่แท้ รู้มามันเป็นสมุนไพรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยทิ้งไม่ นี่ก็เป็นสองนี้ก็เป็นคนที่เราจีบได้นะครับ นี้แอนนะครับ แล้วก็ป๊อปปุริใช่ ป๊อปปุรินะครับ ไปหมดแล้วแปลว่าสิบโมงแล้วนะครับ บีททำไมเนี่ย โอ้ยไม่เผื่อโยนทิ้งไปไม่เป็นไรนะครับ โอ้ย ขออภัยกับการเดินด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ผมเมามาก หน่อไม้ ใครก็ชอบ วิ่งกลับบ้านนะครับนอไปขายของไปขายนะครับ นะครับ ก็ เอาเบ็ดตกปลานะครับ เบ็ดตกปลานะครับได้มาจากใครว่า ไอ คน ร้านเปิดหรือยังนะฮะ แล้วน่านี่ครับ คนที่ชื่อแซคที่มาเป็นคนรับซื้อของนะ มันก็จะให้เบ็ดตกปลาเรามานะครับ เยี่ยม แล้วก็ไปนั่งตกปลานะครับ นะ ลอยชายไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวปลาก็มากินเบ็ดเราเองครับ แล้วปลาจะกินเบ็ดเรา แล้วกด Z นะ เฮ้ย ไม่ใช่ กด อ๋อ กด X ดึงขึ้นดึงลง ลืมนะครับ ลืม โอเคนะครับ เราก็ต้องรอไปครับ รอไป รอไป ขึ้นมา กด อือหือ ได้ปลามาแล้ว อือหือ เอาไปขายครับ เอาไปขาย ไม่มีขาตั้งแล้วมันลำบากจริงนะครับ เดี๋ยวผมนี่พันหู พันหู อ้าว ไงครับตรงนี้ครับ เนี่ยคุณเดินมาทำให้ผมต้องทิ้งปลาเลยเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เอานี่ไปแทนก็ได้ครับ หลังจากที่เห็นนะ ปลาเป็นตัวเล็กนะ เรายัง ยังไม่โหดสำหรับการจับปลานะครับ เสียงเบาก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ไมค์เป็นอย่างนี้ครับ มันเสียง ก็เบานะครับ เสียงมันดัง ไม่ดังครับ มันเบามาก แซกมา เฮ้ย หกโมงแล้ว แซกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราก็เอาของมาวางได้นะครับ เรายังไม่เหนื่อยเลย ทำไม่ดี ก็ ดำน้ำบุกปะการังมัสปะ ไม่ใช่นะครับ โอ้ย เดินเซนี่บังคับมือเดียวอยู่นะครับ หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ หนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปหาแร่สักหน่อยดีกว่า โอ้ยเมา เดี๋ยวสองทุ่มค่อยกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวสองทุ่มแล้ว งั้นเอาสามทุ่มแล้วกันนะครับ ดึกนี่น่ากลัว เอาความจุมนะ เรายังไม่เหนื่อยนะครับ เราก็ หาของกันไปนะ คืนแรกเนี่ยเอาให้คุ้มนะครับ นะ หาไม่เจอสักที น่าเจอทางลง ทางลงเวลาจะเจอก็เจอเร็วเกินนะ เวลาไม่เจอก็ไม่เจอเลย นะ เห็นไหม สามรอบเอง บางครั้งก็ทุบออกมารอบเดียวก็เจอเลยนะครับ ไปถึงชั้นสี่ชั้นห้าแล้วก็ไอ้นั่น อืม ทางเดินหายไปไหนจ้า ทุบทิ้ง แร่นี้ขายได้ น้อยมากนะครับ เฮ้ย เอ๊ะ เจอแล้ว โอ้โห พลังงานจะหมดเลยเนี่ย ชั้นไหนแล้ว เมื่อกี้ลืมมองครับ เอ้ย หนุนไพ่ ยิงไงครับ ลืม ยิงไงวะ อ้าวทิ้งอีก ลืมวิธีการกินนะ ชั้นห้าแล้วครับ ก็ เอาวันแรกก็เอาไปชั้นห้าพอนะครับ อันแรกก่อน นะครับ ชั้นไหนชั้นไหน ไปชั้นหกก็น่าจะดีนะครับ ผมเริ่มผมเริ่มเซ็งกับชั้นห้าอ้าว ผมว่า <laughs> มันมีหลายจุดแน่นอนเลย แต่พอเราหาเจอจุดหนึ่งจุดอื่นก็จะหายไป อีกแล้วกดผิด กด X เก็บนะ กดผิดอีกนะครับ ทิ้งไป ทิ้งไปเผื่อเจอแร่ทองนะครับนั่นไง ทิ้งไป ทิ้งไป เพื่อจะเหนื่อยแล้วครับ รีบอ่ะไปแล้วครับกลับบ้าน กลับบ้าน มารออยู่นะครับ มาที่เปรียบเสมือนชีวิตของเราอีกชีวิตหนึ่งเลยนะ ลืมพาหมาเขานอนนะครับ มีสเต็ปครับก็คือพอหมาขึ้นนอนเสร็จนะครับ พอเวลาเราตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็วางหมา เงาะมันจะขึ้นหัวใจแบบ มาขายของครับวันนี้มาขายของครับ อย่าไปซื้อครับมันขายโคตรแพง อ๋อวันต่อวันต่อไปถึงจะขายนะผมเซลเอง อ๋อหน่อไม้ครับหน่อไม้ของกินประจำหมู่บ้าน เอ้ยสมุนไพรครับไม่ใช่หน่อไม้ สมุนไพรจ้า น่ะแล้วก็เจอพวกนี้อีกแล้วนะ ไปขายครับไปขาย ช่วงนี้ต้องอยู่ในช่วงหาเงินนะครับจีบสาวไว้ที่หลังนะครับ ยังไม่สำคัญในตอนนี้นะครับ นะครับก็ หน่อไม้ครับหน่อไม้ ก็ทำวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยเจอลิงครับเมื่อกี้ผมเห็นเป็นแมวครับ ตาไม่ดีเลยโอ้ โอ้คลิปแรกแล้วต้องไปวนทั่วเมืองนี่ครับโอ้ผมลืมเรื่องนี้ไปได้ไง นี่นะครับ ไปลุย นี่ นี่เป็นร้านร้านอัปเกรดอาวุธนะครับ นี่ครับแบ็กสมิธนะครับ นี่ร้านขายไก่นะครับของป๊อปปุรินะครับ นี่ครับ อ้าว นี่ที่ว่างนะครับรู้สึกว่าจะได้ตอน กี่ปีที่เราหลังๆนี่นะครับ ถ้าเราซื้อนะโคตรแพง นี่ร้านขายวัวขายแกะขายอะไรแพะขาย ไม่มีแพะหรอครับ นี่เป็นร้านว่างนะครับ นี่เป็นโรงโรงแรมครับ โรงแรมของไอ้ แอนนะครับ นี่เป็นร้านขายไวน์ครับ นี่เป็น เรียกว่าอะไรนะ หอสมุดครับ ตรงนี้เป็นหอสมุดนะครับ นี่หอสมุด นี่เป็นบ้านของ ของของ ยายของพยาบาลมั้งครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ นี่บ้านของยาย เอ้ย นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ โอ้ย อันนี้ก็โรงพยาบาลนะครับ คนนั้นก็คาเรนนะครับ คนที่เดินผ่านเข้าไป นี่ครับสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับ โบสถ์นะครับ นี่ก็จะเป็นหลังโบสถ์ก็จะเป็นบ้านของคนแคระนะครับ คนแคระทั้งเจ็ดนะครับ เป็นที่มาของสโนไวท์ทำไมถึงไม่มีขี้มูกนะครับ ก็เพราะมีคนแคระนะครับ ยังจะเล่นอีกนะครับ นี่ครับเห็นว่าคนแคระทั้งเจ็ดนะครับ เจ็ดสีเลยทีเดียว มันนี่เจ็ดแสง มีดาบเจ็ดสี มันนี่เจ็ดแสงก็มีคนแคระเจ็ดสี นะครับ คนแคระเรืองแสง ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันแรกก็ ลาไปก่อนเท่านี้ดีกว่า นะครับ อาจจะเยี่ยมชมเมืองยังไม่หมดเพราะ รู้ได้อะไรได้ไม่มากนะครับ ก็ เล่นเล่นนานเหมือนกัน ตรงนี้ก็ เป็นเขาเรียกอะไรฟาร์มวัวป่ะ เป็นที่เลี้ยงวัวของเราเองนะครับ โอ้ทุบทุบ อย่าเอาค้อนหรืออะไรไปทุบหมานะครับ เพราะนั้นหัวใจหมาจะลดลงนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่จับสิเฮ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ Hello.